โอเคนะคะ เรื่องลมบกลมทะเลเราก็มาถึงนี้ อันนี้คือกีฬาที่ใช้ในเรื่องลมบกลมทะเลนะคะ อาศัยลม ลมบกลมทะเลเป็นลมที่เกิดจากความแตกต่างใช่ไหมคะเหมือนเพื่อนบอกเมื่อกี้ ของอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและเหนือพื้นน้ำเป็นลมที่พัด นะคะ ประจำวันอยู่แล้วในทะเล ทีนี้มาดูลมบกลมทะเลเนี่ยมัน มีที่มาอย่างไงนะคะมาดูลมทะเลก่อน เขาบอกว่าลมทะเลเกิดจากพื้นดินในเวลากลางอะไรลูก เวลาอะไรคะ
ลมทะเลเกิดในเวลากลางวันครับ
กลาง ลมทะเลจะ
กลางวันจะ คือพื้นดินจะสะสมความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้เร็วกว่าพื้นน้ำทำให้อากาศบนพื้นดินจะร้อนกว่าพื้นน้ำให้พื้นน้ำ
เยี่ยมมากแสดงว่าศึกษามา
ลมจากทะเลเนี่ยพัดมาที่พื้นดินครับ
เยี่ยมมากค่ะแสดงว่าเพื่อนไปศึกษามาแล้วนะคะลมทะเลจำไว้ว่าเกิดในเวลากลางวันมันจะพัดจากอะไรเข้าสู่อะไรลูก
จากทะเลเข้าสู่บกครับ
เข้าจากทะเลนะคะพัดจากทะเลเข้าสู่บกเพราะนั้นคนเดินเรือนะคะ เดินเรือก็คือเข้าออกหาปลาในเวลากลางคืนเนี่ยพอจะกลับเข้าฝั่งเขาจะอาศัยลมทะเลเนี่ยดันเรือให้เข้าสู่ฝั่งได้อย่างรวดเร็ว นะคะอันนี้ก็คือลมทะเล เกิดในเวลากลางวัน นะคะอุณหภูมิเหมือนเพื่อนบอกพื้นดินเนี่ยจะรับได้เร็วกว่าพื้นน้ำนะคะและลอยตัวสูงขึ้นอากาศเหนือท้องทะเลสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะเกิดเป็นลมทะเลเกิดขึ้นฉะนั้นจำไว้ว่าลมทะเลเกิดในเวลากลาง
ลมทะเลเกิดในเวลากลางวันครับ
อะไรคะ พื้นดิน นะคะจะร้อนกว่าพื้นน้ำ ต่อไปมาดูลมบก ลมบกนะคะจะเกิดในเวลากลางคืนก็คือน้ำทะเลในเวลากลางคืนจะระบายความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ช้าทำให้อากาศเหนือ พื้นน้ำทะเลเป็นอากาศที่ร้อนแล้วก็ลอยตัวสูง
ลอยตัวสูงขึ้นทำให้อากาศเหนือพื้นดินเนี่ย
เหนือพื้นดินเป็นไง
ระบายความร้อนเร็วกว่าเป็นอากาศเย็น่
ใช
พัดไปที่ทะเลเป็นลมบกครับ
ระบายความร้อนได้เร็วมันจึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ใช่ไหมคะเพราะการเกิดลมคือการเกิดของ ความแตกต่างของอุณหภูมิใช่ไหมคะในที่ที่แต่ละที่ เมื่ออากาศเหนือพื้นดินเนี่ยระบายความร้อนได้เร็วกว่า เป็นอากาศเย็นจึงเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่เหนือพื้นน้ำนะคะก็เกิดเป็นลมบกเกิดขึ้นฉะนั้นลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนชาวประมงอาศัยหลักการนี้เวลาเขาหาปลาเขาจะหาในเวลากลางคืนเขาจะเอาเรือออกจากฝั่งเพราะเป็นการพัดจากฝั่งเข้าสู่ทะเลใช่ไหมคะ ลมบกเป็นการพัดจากฝั่งเข้าสู่ทะเลเขาก็จะเอาออกปลานะคะเอาเรือออกหาปลาในเวลากลางคืน เพื่อที่จะอาศัยแรงลมบกเนี่ยดันเรือให้ไปสู่ทะเลได้ง่ายเป็นการประหยัดพลังงานได้ด้วยเขาก็อาศัยลมพวกนี้ดันเรือเข้าไปสู่ทะเลนะคะพอเมื่อเขาหาปลาเสร็จ เขาจะกลับเข้าสู่ฝั่งก็อาศัยลมทะเลก็จะกลับเข้าสู่ฝั่งในเวลากลางวันก็คืออาศัยลมทะเลดันเรือออกจากทะเลเข้าสู่ฝั่งนะคะอันนี้คือหลักการ นะคะ เป็นลมประจำท้องถิ่นที่อาศัยพวกนี้ ชาวเรือเขาจะรู้ดีนะคะเขาก็เลยก็จะอาศัยแรงลมพวกนี้ในการเคลื่อนที่นั่นเองเป็นการช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะคะ เกี่ยวกับลมบกลมทะเลเห็นไหมลมบกมีประโยชน์ยังไงคะลมบกมีประโยชน์ยังไง
ลมบกทำให้ออกจากฝั่งได้เร็วครับส่วนลมทะเลทำให้กลับจากทะเลได้เร็วเหมือนกันครับ
ลมบกเหมือนน้องกันบอกเมื่อกี้นะคะว่าเพื่อนบอกว่าลมบกมีประโยชน์คือ เดินเรือเนี่ยเข้าสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วเป็นการประหยัดพลังงานเมื่อหาปลาออกกลับมาจะเข้าสู่ฝั่งก็อาศัยลมทะเลเพื่อให้ลมทะเลเนี่ยดันเรือออกสู่เข้ามาที่ฝั่งได้อย่างรวดเร็วเป็นการประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งคือลมมรสุม นะคะลมมรสุมคือการเคลื่อนที่ของอากาศจากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างบริเวณที่เป็นพื้นที่ระดับภูมิภาคหรือทวีปนะคะในฤดูหนาวช่วงนี้เราย่างสู่ปลายฝนเขาเรียกว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวใครไปทะเลบางปูมาแล้วเห็นไหมนกอะไรเริ่มมา นกอะไรคะ ฮะเสือรู้ไหมเสือ น้ำรู้ไหมคะ
นกนางนวลครับ
นกนางนวลใครไปเที่ยวมาแล้วนกนางนวลไปดูมาแล้วไปยังน้ำไปยัง
ไม่ได้ไปเที่ยว
ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยไปเที่ยว
นกนางนวลจะมาในเวลาหน้าฝนไอหน้าหนาวนะคะโทษทีหน้าหนาวเพราะมันอพยพมาจากอะไร มาจาก
จาก
พื้นที่ที่หนาวมากใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วมาเพื่อที่จะมาดำรงชีวิตอยู่ในช่วงเนี้ยของเรา เพราะว่า
อยู่บริเวณที่อบอุ่นกว่า
มาบริเวณที่อบอุ่นและมีอาหาร เพราะในพื้นที่ของเขาเนี่ยไม่มีอาหาร เขาก็ต้องย้ายถิ่นฐานเพื่อที่จะมานะคะหาอาหารในบ้านเราซึ่งมันตรงกับอะไรคะฤดูหนาวของเราพอดีเขาก็จะมากินปลากินกุ้งบริเวณชายฝั่งใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆดูแบบฝึกหัดของเด็กๆเราไปดูที่แบบฝึกหัดของเรา โอเคยังแบบฝึกหัด เห็นไหมคะแบบฝึกหัดลมเกิดขึ้นได้อย่างไร แบบฝึกหัดแรกเห็นไหมคะหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่สองเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สองก่อนเลย เห็นไหมคะลูก เห็นแบบฝึกหัดหน้าที่สองไหมเขาให้ทำเครื่องหมายถูก เห็นไหมคะแบบฝึกหัดหน้าสอง บทที่หนึ่งลมบกลมทะเลและมรสุมอันนี้เขาให้สำรวจความรู้ก่อนเรียนให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก และลูกศรเนี่ยเด็กๆใช้สีเด็กๆมีสีไหมคะลูกเด็กๆเตรียมสีขึ้นมา ไม้บรรทัด ข้อที่หนึ่ง ทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่ทำให้เกิดลมบกลมทะเลเป็นอย่างไร และลมดังกล่าวเกิดในช่วงเวลาใด ลมบกจะพัดจากฝั่งเข้าสู่ทะเลแล้วก็เห็นไหมคะลูกศรสีเหลืองเด็กๆทำตามเลย
สู่ทะเลเพราะว่าบนบกจะระบายความร้อนได้เร็วกว่าทะเลครับ
ใช่ที่เราเรียนมาเมื่อกี้เด็กๆเอาปากกามา เด็กๆมีสีแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆมีสีแล้วนะคะ เอาไม้บรรทัดมาสีอะไรก็ได้จะใช้สีแดงสีน้ำเงินก็ได้นะคะสีเมจิก
สีดำด้วยไหมครับเชอร์
สีดำก็ได้ค่ะลูก นะคะสีแล้วทำลูกศรเคลื่อนที่จากบ้านเห็นไหมคะเข้าสู่ทะเล เนี่ยก็คือเรือใบอยู่ทะเลก็ทำลูกศรขึ้น และเกิดในเวลากลางคืนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกโอเคไหมคะ อันนี้คือลมบกนะคะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะลูกเปิดกล้องเลยเดี๋ยวจะเลื่อนดูสกายทำได้ไหมคะสกาย ขวัญจิลาทำยังลูก ฟ้าใสทำยังคะ เสร็จยังคะลูก เสร็จแล้วนะทำนะ ต่อไปภาพที่สองคือลมทะเล เด็กๆทำนะคะ บุษยเนตรทำยังลูก นะ น้ำใสทำนะคะ เปิดกล้องหน่อยเร็ว วันวลีคุณชาภา เปิดกล้องเลยค่ะเปิด กฎชกร ธรรมโสเปิดกล้องเลยค่ะลูก ครูจะได้รู้ว่าเด็กๆทำอยู่ถ้าไม่ทำแล้วงานเราจะสะสมนะลูกสะสมวันละหน้าสองหน้ามันจะเป็นดินพอกหางหมูมันจะเยอะต่อไปลมทะเล ลมทะเลก็คือพัดจากทะเลเห็นไหมคะตรงลูกศรที่เรืออยู่นี่เห็นไหม เข้าสู่ฝั่งเกิดในเวลากลางวันเด็กๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ทำนะ โอเคนะคะ เสร็จยังคะลูกเสร็จยัง น้องกันเสร็จยังคะลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วหน้านี้ผ่านเสือเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคเสือก็เสร็จแล้วสกายแล้วลูกสกายเสร็จยังคะสกาย สกายอยู่ไหม
เสร็จแล้วครับ
กฎชพร เป็นไงคะลูกกฎชพรเสร็จไหมคะ เปิดกล้องเลยลูกเปิดกล้อง วันวลีเปิดกล้อง ฟ้าใสเสร็จยัง เสร็จยังคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะเราไปเรื่องต่อไปหน้าที่3ข้อที่2เห็นไหมคะเขามีลูกโลกหรือแผนที่ นะคะทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นอย่างไร ให้เด็กๆทำโอเคทำเครื่องหมาย
กันรู้ให้กันรู้
ดู แล้วทำลูกศรเห็นไหมคะลูกศรคือพื้นทวีป พื้นทวีปก็พัดจาก มาทางภาคเหนือ เนี่ยเห็นไหมคะสามลูกศรเนี่ยมาทางเข้าสู่ทางภาคเหนือจะกลายเป็นฤดูหนาวตะวันออก เราเรียกลมนั้นว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ ถ้า เข้าสู่ทางภาคใต้นะคะ ก็จะเรียกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นฤดูฝนนั่นเอง เด็กๆทำลูกศรนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะลูกนะ มีไหม รับอุปกรณ์การเรียนไปแล้วมีนะคะ ตอนนี้เข้ามา30แล้ว ใครว่าหนูเปิดกล้องไม่ได้ อ๋อ แกม่าบอกแม่นะว่ายังไม่ได้รอก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูถามครูนี่ก่อนครูหนูนาก่อนนะแกม่า
ใช่ค่ะแล้วได้วันไหนอะคะ
อ๋อได้วันไหนครูหนูนาบอกได้วันนี้แหละแต่ไม่รู้ตอนไหนเนี่ยครูโทรไปถามก่อนแล้วครูสอนเสร็จครูโทรไปอีกที
โอเคค่ะ
ค่ะ เด็กๆเสร็จยัง หน้านี้เสร็จยังคะลูก เป็นไงน้องหยกน้องหยกเสร็จยังคะหยก หยกเปิดกล้องดิลูกหยกคุยกับครูดิหยกหยกเสร็จยัง เอ๊ะไอ้ใครนะหมินเข้ามีไอ้อะไรนะ ลูกครูหมวยเข้าไหมเนี่ยชื่ออะไรนะน้องหมินน่ะน้องมิ
เข้าเชอ
เหรอ อยู่ไหนชื่ออะไรนะครูหาไม่เจอเนี่ยหมิงหมิงอยู่ไหนเออน้องหมิง เปิดกล้องด้วยนะคะพิมพาราเลขที่16เปิดกล้องด้วย มา วินวดีเปิดกล้อง เป็นไงน้ำ สวัสดีค่ะน้องน้ำอยู่กับคุณยายคุณแม่เหรอคะ หรือคุณยายลูก
อยู่กับ
เหรอโอเค อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่นี่คะ
ไม่ใช่คุณครู อยู่ที่ สมุทรปราการค่ะอยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้านนึกว่ากลับต่างจังหวัดโอเค เป็นไงทำเสร็จยังเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะต่อไปเราจะขึ้นในหน้าที่5นะคะ หน้าที่5นะคะเรื่องที่1ก็คือการเกิดลมบกลมทะเลและลมมรสุมที่ครูเอา PowerPoint ให้เด็กๆดูนะคะเราจะรู้ว่าลมทะเลเกิดในเวลากลางวันนะคะลมบกจะเกิดในเวลากลางคืน ของเราจะอยู่หน้า4เห็นไหมคะรู้หรือยังข้อที่1ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆไม่ตอบตามเด็กๆก็ย่อได้นะคะลมเกิดจากความแตกต่าง
เขียนแค่ถึงคำว่าบริเวณสองบริเวณนะเชื่อ
อันนี้เลย นะคะ ลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณ2บริเวณ โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจะเคลื่อนที่ขึ้น ที่ไม่ไปเรียนเหรอ
เสียงสองหมา
เขียนสวยๆนะคะ เสร็จยังคะ วันนี้เข้ามา 30โอเคค่ะค่อยๆเขียนค่ะลูก
ยังก็เชื่อ
ทีนี้ข้อที่สองเขาจะถามว่าลมบกลมทะเลแตกต่างจากลมมรสุมอย่างไร นะคะ ลมบกลมทะเลแตกต่างจากลมมรสุมก็คือ ช่วงระยะเวลาการเกิด นะคะโดยลมบกลมทะเล เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งส่วนลมมรสุมเกิดในบริเวณกว้างระดับทวีป นี่นะคะ แค่นี้ย่อให้แล้วนะคะ ลมบกลมทะเลแตกต่างจากลมมรสุมคือช่วงระยะเวลาการเกิด โดยลมบกลมทะเลเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง นะมันเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลส่วนลมมรสุมเนี่ยจะเกิดในระดับกว้างเขาเรียกว่าระดับทวีปนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปใครเสร็จแล้วขึ้นข้อ3ต่อ มรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยมีอะไรบ้าง นะก็ได้แก่ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ นะคะซึ่งพัด ผ่านในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันนั่นเอง นะคะ
ใช่ครับความจริงมันมีมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะใช่เป็นของฤดูร้อนอ่ะ
ใช่แต่มันไม่ค่อยเกิดในประเทศไทยไงลูก ใครเสร็จข้อ2แล้วไปข้อ3ต่อเลยนะคะ เสือเสร็จยังเสือ
เสร็จแล้วครับ
โอเค ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะ6/1ส่งงานครบตลอด โอเคน่ารักมากน่ารักอยู่แล้วห้องนี้ เข้าเรียนก็ค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ เข้าเรียน30เพื่อนเข้าคนไหนไม่เข้าบอกเพื่อนเข้าเรียนด้วยนะคะ
เหมือนเขาแค่ให้เช็คชื่อแล้วเขาก็รอสอนตอนที่เปิด onsite เลย อ้าวหมดพอดี
ด้านเสียงดัง สอนอยู่ เสร็จยังคะลูก
ยังครับ
โอเคค่ะ เราจะให้ถึงข้อ3นะคะลูกวันนี้ นะคะ
ข้อสามหน้าสี่เหรอครับเชอร์
เรา ใช่ข้อ3หน้า4นี่แหละเราจะให้ถึงนะคะข้อ3หน้า4ลมที่พัดผ่านประเทศไทยมีอะไรบ้างเราก็เขียนไปเช่นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมมรสุมตะวันออก ตะวันตกเฉียงใต้หรือใครจะเพิ่มก็ได้นะคะน้องกันเพิ่มเข้าไปได้นะลูก น้องกันเขียนเพิ่มได้นะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้นะคะ เขียนเพิ่มได้นะคะเขียนเข้าไปเลย ใครยังไม่ทันหน้าไหนแบบฝึกหัดเด็กๆอย่าพยายาม ค้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครู
ส่งเลยไหมครับเชอร์
ส่งเลยเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ ใครเสร็จแล้วก็ส่งมาเลยส่งมาไลน์ส่วนตัวเดี๋ยวครูเพนเข้าไปติ๊กให้นะคะ ใครยังไม่ได้รู้เกตวันนี้เราเอาถึงหน้าที่4นี่นะคะ เดี๋ยววัน เราเจอกันอีกคือวันพฤหัสนะคะเราค่อยขึ้นกิจกรรมที่ 1.1 เรื่องลมบกลมทะเลนะคะ วันนี้เราก็ถึงหน้าที่4 แล้วเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าเรียนเด็กๆเข้าไปทักเพื่อนด้วยนะบอกให้เข้าเรียนด้วย ครูจะพยายามไม่ให้การบ้านในชั่วโมง นอกจากพวกวาดภาพหรือระบายสีอะไรแบบนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเด็กๆจะมีงานเยอะ วันนี้เรายังไม่ลงสมุดกันเด็กๆเอานะคะ มีใครยังไม่ทันไหมไม่เสร็จหน้าไหนมีอีกไหมคะ ปิดได้ยังหน้านี้เราไปเจอกันที่หน้าจอเราจะเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาที นะคะเป็นไงบ้าง เปิดเป็นไงคะ เรียนชั่วโมงนี้เป็นไงบ้าง เราจะ ถ้าเราทำไปทีละ3หน้าหรือ4หน้าเราจะไม่มีงานค้างนะคะแต่ถ้าเด็กๆค้างงานแล้วไม่ทำสะสมวันนี้3หน้า อาทิตย์ชั่วโมงวันพฤหัสมาค้างอีก3หน้ารวมเป็น6ละ งานมันก็จะเยอะพอเยอะแล้วเด็กๆก็จะโอ้ยครูให้งานเยอะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะมันเป็นงานในชั่วโมงเด็กๆทำเสร็จก็ส่งมาพยายามอย่าขาดเรียนเพราะครูเช็คตลอดตอนนี้นะคะ เข้ามา30คน ห้องเรามี34ใช่ไหมหายไปไหนอีกก็เท่ากับเข้า29นะคะเพราะครู1ก็เป็น30นะคะเด็กๆเปิดกล้อง เดี๋ยวครูจะให้เวลาเด็กๆไปพักเบรกนะคะ เพื่อที่จะเรียน เตรียมตัว เรียนวิชาต่อไปวิชาต่อไปเป็นอะไรลูก เป็นวิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษกับครูหมวยใช่ไหมเชื่อหมวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ เด็กๆก็อย่าพยายามขาดเรียนนะคะในแต่ละวิชา พยายามส่งงานให้ครบใครเสร็จแล้วส่งมาเลยไม่ต้องรอนะคะส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวมีอะไร ทักมาถามคุณได้นะคะในชั่วโมงนี้เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมคะไม่ทันหน้าไหนมีไหม อย่าไป บอกเพื่อนที่ไม่เข้าเรียนในชั่วโมงนี้ด้วยนะคะถ้าใครมีธุระ ไม่ใช่ว่าครูไม่ให้ขาดเลยใครมีธุระไปต่างจังหวัดกับแม่หรือไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่ ทักเข้ามาบอกในไลน์ก็ได้ว่าวันนี้ สมมุตินะสกายไม่อยู่นะคะพาแม่ไปทำธุระต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ไม่สะดวกเรียนอะไรแบบนี้นะคะครูก็จะได้เขียนว่า ก็จะได้ติ๊กให้ว่าสกายลาถ้าหายไปเลยก็คือขาดนะลูก ขาดนี้คะแนนมันไม่มีลานี้ยังมีคะแนนนะคะนั้นเด็กๆอย่าขาดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กสามารถดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปที่เราเรียนในชั่วโมงนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆนะคะ มีอะไรสงสัยไหมคะ ชั่วโมงนี้ มีไหมคะ น้องสกายมีไหมคะ กันมีไหม เดี๋ยวให้พักนะคะ เหลือเวลาอีก10 นาที เตรียมตัวดื่มน้ำให้เรียบร้อย เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนั้นในชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
าย
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันพุธพฤหัสนะลูก